มาดูที่ดินบึงโขงหลงนะครับ ผืนนี้ก็เห็นวิวน้ำบึงอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่ทางโซนตำบลโสกก่ามซึ่งอยู่ด้านหลังนู่นนะครับ ด้านหลังของบึงแล้วก็อยู่ใกล้กับน้ำตกถ้ำพระ แล้วก็เป็นทางไปภูทอก ทางไปน้ำตกเจ็ดสีนะครับผมก็สามารถมองเห็นวิวภูลังกาถ้ำนาคาได้นะครับผมที่ก็7 ไร่นะฮะถมไป3 ไร่แล้วนะครับ ก็จะเหลือ4 ไร่ข้างหลัง ราคา 4.5 ล้านนะครับ 7.1 ไร่เขาเรียกว่า 7 ไร่ 1 งานนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็ทักได้ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์แปะไว้ในลิงก์ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากมาดูหรืออะไรก็ติดต่อได้ เดี๋ยวจะให้ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับผม ก็ถือโอกาสว่าจะได้อยู่กับธรรมชาติเนาะที่บึงโขงหลงแห่งนี้นะครับ แล้วก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับผม เผื่อใครเงินเหลือนะครับ ฝากด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งด้วยก็ดีเลย เพราะว่าจะได้มีกำลังใจนะครับ เพราะว่าเราทำด้วยใจมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็อาจจะมีวาไรตี้บ้างนะครับ บางคลิปในอนาคตเนาะก็จะมีบ้างนะครับ ก็โพสต์ที่ดินด้วยนะครับ เป็นความสุขในการเดินทางของเรานะฮะ แล้วก็เชิญชวนมาเที่ยวบึงโขงหลงด้วยนะครับผมใครว่างก็มาเที่ยวได้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณดีดีการ์เด้นฟาร์มด้วยนะครับ จากกุชินารายเนาะสนับสนุนการเดินทาง แล้วก็พ่ออ้อมผู้ใหญ่เวสเบิร์กมีทั้งเทปและกางเกงนะครับ ใครสนใจก็อุดหนุนกันได้ ราคานี่การันตีสมคุณภาพแน่นอนเลยนะครับชมวิวที่ดินนะครับไปก่อน แล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ อาจจะพูดรัวๆนิดนึงนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ทำงานด้วย